ชวนท่องสุดคูณแม่สองถึงแม่12แม่สองสองหนึ่งสองสองสอง2ี่สองสามหกสองสีสองห้าสิสองหสองสองเจ็ดสองปดสสองเกด 20เป็น20 21เป็น22 22เป็น24แม่3 3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 55 3 6 18 3 7 21 38 24 39 27 30 3เป็น30 31เป็นสา32เป็น36แม่4 4 1 4 4 2 8 4 3่ง4 4 1ส สี่ห้ายี่สิบสี่หกยี่สิี่เจ็ดยี่สปดสีสองสี่เก้าสี่สเป็น40่สี่สิเอเป็น4ี่สิบเป็น48แแม่ห้าห้าหนึ่งห้าห้าสองสิบ ห้าสามสิบห้าห้าสี่ยี่สิบห้าห้ายีห้าหสสห้าเดสหห้าแปดสีห้าสห้าหสเป็นห้าสิห้าเอเป็นห้าสบห้าห้เป็นหกแม่หก 1> 6 1 6 6 2 12 6 38 6 4 24 6 5 30 6 6 36 6 7 42 6 8 48 6 9 54 60เป็น60 61เป็น66 62เป็น72แม่7 7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 7 5 35 7 6 42 7 7 49 7 8 56 7 9 63 70เป็น70 71เป็น77 72เป็น84แม่8 8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 32 8 5 40 8 6 48 8 7 56 8 8 64 8 9 72 80เป็น80 81เป็น88 82เป็น96แม่9 9 1 9 9 2 18 9 3 27 94 36 95 45 96 54 97 63 98 72 99 81 90เป็น90 91เป็น99 92เป็น108แม่10 10 1 11, 10 12 20 13 30 14 40 15 50 16 60 17 70 18 80 19 90 10 10 1เป็น1 0 0 10 11เป็น110 1 0 12เป็น120 แม่11 11 11 1ส1 1 2อ็1 1 3 3่ง1 4 4 1 1 1 5 5 11 1 6 6ด1 1 7 7ี1 1 8 8ส1 1 9 9บเ1เป็น110 11 11เป็น1 2 1 1 11้อเป็น1 3 2มสิบสองแม่12 12 1 12 12 2 24 12 3 3 6ส12 4อง12บส1 2 12 8 96 12 9 108 12 10เป็น120 12 11เป็น132 12 12เป็น144 14